สำบายดี สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง มาเลยพี่น้อง นี่เมนูนี้พี่น้องครับผม หมกหม้อหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หม้อแซ่บๆ พี่น้อง ไม่ต้องมีใบตงใบตองพี่น้องครับผม โอ้ย สิจาม <coughs> จามพี่น้องครับผม มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าระยะยาวพี่น้องครับผม หมกหม้อนะครับ ใส่หมูสามชั้น ใส่ผักชี ใส่ เคิ้นผักขะแยงพี่น้อง นี่แซ่บๆ บ่าวยะ สูตรบ่าวยะพี่น้อง ใส่ไข่ด้วยพี่น้องนะ สูตรไผสูตรมัน นี่ บ่ต้องเว้าระยะยาวพี่น้องครับผม ลงมือครับ โอ้โห อื้อหือ ข้นๆ เลยนะครับ นี่ หอมผักขะแยง มีบางคนเขาไม่กินผักขะแยงนะพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยงบ้านเฮานี่แซ่บ บางคนเขาว่ามัน เขาไม่ชอบ แต่สำหรับผมนี่ ใส่เข้าไปโลดพี่น้อง หอมแซ่บ นี่ คำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง เฮ็ดกินเองดอก โอ้ สำบายดี สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง มาเลยพี่น้อง นี่เมนูนี้พี่น้องครับผม หมกหม้อหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หม้อแซ่บๆ พี่น้อง ไม่ต้องมีใบตงใบตองพี่น้องครับผม โอ้ย สิจาม <coughs> จามพี่น้องครับผม มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าระยะยาวพี่น้องครับผม หมกหม้อนะครับ ใส่หมูสามชั้น ใส่ผักชี ใส่ เคิ้นผักขะแยงพี่น้อง นี่แซ่บๆ บ่าวยะ สูตรบ่าวยะพี่น้อง ใส่ไข่ด้วยพี่น้องนะ สูตรไผสูตรมัน นี่ บ่ต้องเว้าระยะยาวพี่น้องครับผม ลงมือครับ โอ้โห อื้อหือ ข้นๆ เลยนะครับ นี่ หอมผักขะแยง มีบางคนเขาไม่กินผักขะแยงนะพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยงบ้านเฮานี่แซ่บ บางคนเขาว่ามัน เขาไม่ชอบ แต่สำหรับผมนี่ ใส่เข้าไปโลดพี่น้อง หอมแซ่บ นี่ คำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง เฮ็ดกินเองดอก โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง เราไม่จำเป็นต้องใส่หมูสามชั้นนะพี่น้อง เราใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างวันเนี้ย บ่าวยะตั้งใจใส่กระดูกอ่อนหมูเนาะ แต่ว่าไปที่ตลาดแล้วมันเบิดนะครับ เลยได้นะ หมูสามชั้นเหมือนเดิม โอ้โห มาครับ มาครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ หมกหม้อหน่อไม้ ใส่ผักขะแยง ใส่หมูสามชั้น คำสุดท้ายพี่น้อง ครับ แซ่บหลายพี่น้องครับผม หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ สูตรบ่าวยะพี่น้องครับผม วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปครับ